ครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ เดี๋ยวคลิปนี้พา มายามมองครับ เปลี่ยนที่หมายใหม่ครับ ใส่มอง เขื่อนสองครับ ใส่ทั้งหางครับ ทั้งหาง เขาว่าปลาขึ้นครับ ใส่มองสามเซนสี่เซนครับ เดี๋ยวมาไปลุ้นกันบ้างครับ หมานบ่ บรรยากาศตอนเช้าครับ ปลากำลังขึ้น ฝนตกไหมครับ คุณ แรงครับ เอาไหลลงไปก่อนครับ ว่าดักมองไว้ ข้างล่าง ตำแล้วครับตำแล้วตำแล้ว เดินตำมองแล้ว เดี๋ยวยกโชว์ก่อน เดี๋ยวจะเก็บที่หลัง บรรยากาศเช้าๆครับ รีวิวธรรมชาติไปน้องครับ อืม โอ้ติดดีอยู่ครับ เดี๋ยวจะมาเก็บทีหลังครับ เดี๋ยวทำไม นี่ ผ่านผ่านผ่าน ติดหอดปลด อืม อืม โอ้ โอ้ผ่านครับผ่าน ผ่านอยู่ผ่านอยู่ โอ้ เบากองมาแล้ว โอ้ งัว โอ้ย เขาเขียนไปถามอยู่ เบากองมาแล้วครับ อ่า นี่อ่ะผ่านผ่านผ่าน นี่ ผ่านผ่านครับผ่าน เดี๋ยวเก็บทีหลังครับ ถ่ายรีวิวชมกัน ชมผลงานกัน พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ อืม อืม บอกกองใส่ไว้อีกฝั่งหนึ่งครับ อืม ถือว่าผ่านอยู่ครับผ่านอยู่ เดี๋ยวลงไปยามก่อนครับบัดนี้ เดี๋ยวจะลงไปยามละ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันครับ แล้วครับใส่ไว้อ้อม บอกกองใส่ฟังพุ่นครับ มาแล้วกัน ชมบรรยากาศไปน้ำครับ อืม มาชมผลงานครับ ยามขึ้นมาแล้วครับเนี่ย โอ้มองสามด่างครับ สามหัว หัวพานอยู่ครับประมาณ สี่โลอยู่ครับมีทุกปลาครับได้ไทยปลาบูปลา ขาวปลา ดอกงิ้วครับปลาลดก็มีครับ ปลาลดปลาลด ประมาณสี่โลอยู่ครับ เดี๋ยวไปรุ่น รุ่นของเบากองต่อครับ เดี๋ยวไปรุ่น เบากอง จะหมันบ่ งัวเขาเจ้า งัวเลี้ยงผูกไว้ริมเขื่อนเลยครับ งัวกระโดน งัวพื้นบ้าน ปล่อยไว้ริมเขื่อนเลย น้ำขึ้นแห้งครับ ฝนตก จะได้ เอาหลานมานำตัน ห่วย โอ้ย หมดจำเลยออกกล้องวะ ถ่ายลง YouTube เลย โอ้ มาเขื่อนน้ำพ่อใหญ่บ่ โอ้ใช้ป่าใช้ป่า นี่บ่ป่า โอ้ ตัวบักใหญ่เลยครับ
เจียว
อุ้ยปลาสลัดปลาสลัด
แมว
ปลาสลัดปลาสลัด
จำจะเอาไปจุ่ม
ฮะ
เงี้ยว
ปลาจม
เงี้ยว
โอ้นี่ก็ปลาจำว่ะ โอ้กินไอติมจนมุมปาก ใช้เหลือจักด่างเดียวนี่ จัก จักเส้น โอ้ โอ้น้ำขึ้นแห้งเลยเว้ย มาเที่ยวนาฮอดโพ้นแล้ว มาเที่ยวนาใส่ปลาขยงสิบัด ติดห่างๆ แต่เป็นม่องลูกที่ติดดีไปเห็นเป็นม่องปิว
แม่นข่อยเลยมัน ข่อยเอาลงโกนห้องเลย มองลูกมันลงโกนห้องมันเสียเปรียบ มันเสียเปรียบต่อ
แมนอยู่
แต่ว่ามองเก่ามันบ่เสียเด้ เกาะทำได้ทำหนึ่งมันสามารถขึ้นได้
มันมันสิติดแค่ ใส่ล้อแหนยังติด ม่องปิวนา มันมาหากินน้ำแหน
ได้ ก็บ่น่าเจ้าเด้ โอ้ยลงโกนห้อง
โอ้ยเขาเราเขาเรามัก มักมองลูกมองสีเส้น
ลูกที่ลูกขาด
ใช้ปลา
เอา
เอาไปชมผลงานบ้าง
นะ
โอ้ผ่านอยู่ตัวนี้
บ่ปานใดไว้ปลาตัวม่วน มองละโตสองโตม่วน พอหันจะสุดแล้ว
ปลาบ่ค่อยเข้าบ่แถวนี้
พอมันแย่มันแย่ตัน พูดแถวๆสั้นๆไป
พูดมันเข้าซ่านพูด
แต่ว่ามันต่อไปไทย อยู่ข้างๆนะแถวนี้ เรามวนแล้วพวก เรากินเบียร์แล้วเราก็แปลนออกกำลังกายกำลังเราฟิตตลอด เรากินได้ไปสามร่างผมคิดว่าจะ สภาพร่างกายเราจะฟิตขนาดนะ
โอ้นี่ครับ ผลงานหาปลาหมดนี้ครับเบากองก็ได้ประมาณห้าหกโล ผมได้ประมาณสามสี่โลครับ สรุปยอดครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงพอสำนี้แหละครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับ อย่าเจ็บอย่าจนทุกคนครับ สวัสดีครับ